ทางรอดในการทำการเกษตรชาวสกลนคร จังหวัดสกลนครตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทยเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญและหลากหลายทางด้านประวัติศาสตร์สังคมการเมืองศาสนาและวัฒนธรรม สกลนครเป็นเมืองแห่งธรรมะ ซึ่งมีสถานที่สำคัญเช่นพระธาตุเจิงชุมพระธาตุดูมพระธาตุนารายณ์เจงเวงพระธาตุภูเพก พร้อมมีพระเกจิอาจารย์ดังเป็นที่รู้จักและเคารพนับถือของคนทั้งประเทศอาทิหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่หลุยจันทสาโรหลวงปู่เทศเทศรังสีและพระอาจารย์วันอุตโมเป็นต้น จังหวัดสกลนครมีพื้นที่ทั้งหมด หกล้านสามพันหกร้อยสอง ไร่ เป็นพื้นที่ทำการเกษตรประมาณ สาม ล้านไร่ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ข้าว ยางพารามันสำปะหลังอ้อยโรงงานมะเขือเทศโรงงานและอื่นๆอีกมากมาย เกษตรกรในจังหวัดสกลนครมากกว่าร้อยละ เก้าสิบห้า ทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวทำนาทำสวนทำไร่เพียงอย่างเดียวหรือมีการทำนาควบคู่กับทำไร่สภาพพื้นที่เป็นเขตอาศัยน้ำฝนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขตชลประทานมีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกิดความเสี่ยงต่อผลผลิตและรายได้ของเกษตรกร หากปีใดเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วงหรือน้ำท่วมก็จะทำให้เกิดความเดือดร้อน สกลนครมีสภาพดินที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกพืชเกือบทุกชนิดที่สามารถปลูกได้ในภาคอีสานที่หลากหลายและเหมาะสำหรับเลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะการเลี้ยงโคขุนการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ จังหวัดสกลนครโดยบัญชาของผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนายวิทยาจันฉลองกับหน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้พิจารณาวิธีการและแนวทางที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรดำเนินชีวิตยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยให้มีการปลูกพืชเศรษฐกิจที่เหมาะสม เพื่อให้เกษตรกรชาวสกลนครมีความอยู่ดีกินดีมีความสุข
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดี
ก่อนที่จะทำให้เกษตรกรชาวจังหวัดสกลนครอยู่รอดได้นั้น อยากจะกราบเรียนให้พี่น้องเกษตรกรได้ทราบว่า สาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกษตรกรชาวจังหวัดสกลนครยากจนนั้นมีกี่อย่างและมีวิธีแก้ไขยังไง หนึ่ง เกษตรกรที่ยากจนนั้นคือเกษตรกรไม่เปลี่ยนแปลงแนวความคิดในการทำการเกษตร เกษตรกรที่อยู่รอดนั้นต้องเปลี่ยนแปลงแนวความคิดแล้วชีวิตเกษตรกรจะเปลี่ยนแปลง ต้องเป็นคนน้ำครึ่งแก้วตลอดชีวิต เรียนรู้เพิ่มเติมได้ตลอด พร้อมที่จะเติมเต็มทุกเมื่อ การทำการเกษตรนั้นต้องศึกษาจากผู้รู้และดูจากเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จ และนำมาปฏิบัติท่านก็จะประสบผลสำเร็จเช่นเดียวกัน
นายบัวลีภัยคำนามหรือลุงในเกษตรกรคนเก่งของอำเภอวาริชภูมิ ทำการเกษตรแบบผสมผสานปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองแก้วมังกรไผ่ปาล์มน้ำมันและอื่นๆอีกมากมาย เป็นเกษตรกรที่ทำการเกษตรขึ้นชื่อว่ารวยที่สุดของจังหวัดสกลนคร
เกษตรกรทำการเกษตรในพื้นที่มาก แต่ได้ผลผลิตน้อย การทำการเกษตรนั้นต้องทำในพื้นที่น้อย แล้วให้ได้ผลผลิตมากๆ เช่นข้าว หากทำข้าวได้ไร่ละ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อไร่ หรือยางพาราได้ผลผลิต หกร้อยถึงเจ็ดร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ก็สามารถอยู่ได้แล้ว ถึงแม้นราคาจะตกต่ำบ้างเป็นบางช่วง
นางบังออนชัยเสนาเกษตรกรอำเภอเมืองสกลนคร ทำการเกษตรแบบผสมผสานปลูกเพกาสามารถขายฝักเพกาได้ถึงฝักละ สองพัน บาทหรือขายต้นเพกาแต่ละปีได้ต้นละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท นอกจากนี้ยังปลูกมะนาวพืชผักดาวเรืองเลี้ยงกบเลี้ยงปลาหมอเพื่อให้ลูกๆนำไปจำหน่ายในแต่ละหมู่บ้านวันหนึ่งหนึ่งจะมีรายได้ สองพัน ถึง สามพัน บาทในพื้นที่สิบไร่จะมีรายได้ปีละประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านบาท
เกษตรกรส่วนมากจะปลูกพืชเชิงเดี่ยว เกษตรกรที่จะอยู่ได้นั้นต้องทำการเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกพืชหลากหลาย ให้ได้ขายผลผลิตได้ตลอดปีในพื้นที่ของตนเอง เพราะสกลนครนั้นสามารถที่จะปลูกพืชหลากหลายชนิด เช่นไผ่ผักหวาน เม่ากล้วย มะพร้าว มะนาว และพืชอื่นๆอีกมากมาย
นายทองปานพิมพานิชเกษตรกรอำเภอพันนานิคม ปลูกพืชผสมผสานหลายอย่างรวมกว่า เก้าสิบ ชนิดเช่นมะม่วงงามเมืองย่า มะขามเปรี้ยวฝักโตกล้วยหอมทองอินทผลัมครามอ้อยสละภูพานซึ่งคุณลุงทองปานมีรายได้จากการขายพืชในแต่ละปีมากถึง หนึ่งถึงสอง ล้านบาท
เกษตรกรต้องใช้เวลาในการทำเกษตรให้มากกว่าปัจจุบัน ในหนึ่งปี สิบสอง เดือน เกษตรกรใช้เวลาในการทำการเกษตรแค่ สามถึงสี่ เดือนเท่านั้น หากเกษตรกรใช้เวลาในการทำการเกษตรให้มากกว่านี้ จะทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ เช่น
นายวงศสถิตโมราราช เกษตรกรอำเภออากาศอำนวย เคยรับราชการครูและเคยเป็นบุคคลล้มละลาย แต่ด้วยความอดทนฟันฝ่าอุปสรรค ได้พลิกพื้นดินมาทำการเกษตรแบบผสมผสาน ทำการเกษตรด้วยใจรัก ใช้เวลาทำการเกษตรตลอด สิบสอง เดือน ปลูกพืชมากกว่า แปดสิบ ชนิด และเลี้ยงสัตว์จนตั้งตัวได้ มีรายได้ปีละประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านบาทเช่นกัน
เกษตรกรไม่ต่อยอดผลผลิตทางการเกษตร หากเกษตรกรจะอยู่รอดได้นั้น ต้องมีการต่อยอดผลผลิตทางการเกษตร เช่น
ข้าวต้องแปรรูปเป็นข้าวกล้อง ข้าวสาร และข้าวหาง มันสำปะหลังต้องสับตากแห้งจะเป็นการเพิ่มมูลค่า และยางพารา หากแปรรูปเป็นยางแผ่นหรือผลิตภัณฑ์จากยางพารา ก็จะทำให้เพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้น
ขอให้พี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดสกลนครทำการเกษตรโดยทำที่ไร่ที่นาที่สวนของท่าน ให้เป็นเสมือนรีสอร์ทให้ได้ เมื่อเป็นแบบรีสอร์ทแล้ว ท่านอยากจะออกไปอยู่ตามไร่ตามนาตามสวนของท่าน ตื่นเช้ามาท่านจะได้ดูแลต้นไม้ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เป็นการออกกำลังกายทำให้เพลิดเพลินมีความสุขและมีสุขภาพที่แข็งแรง ให้ทำหมู่บ้านตำบลอำเภอของท่านให้เป็นเสมือนห้างสรรพสินค้าให้ได้ เพราะเมื่อท่านปลูกพืชผสมผสานแล้ว พ่อค้าแม่ค้าจะมาซื้อผลผลิตของท่านทุกฤดูการผลิต ดังเช่นอำเภอวาริชภูมิจะมีผลผลิตขายทุกฤดูกาล เป็นเมืองที่มีรายได้สูงสุดของจังหวัดสกลนคร เมื่อท่านทำแบบนี้แล้ว ท่านจะกินอิ่ม นอนอุ่น ทุนมี หนี้ท่านจะหมด และท่านจะมีความสุข อย่างคำที่ผมพูดตลอด สุขใดไหนจะเท่าเมื่อท่านล้วงกระเป๋าทุกครั้งแล้วเจอสตางค์อย่างนี้
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้
ด้วยความปรารถนาดีจากท่านวิทยาจันฉลอง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร และนายร่มไม้นวลตา เกษตรจังหวัดสกลนคร
และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งาน